คือผมว่าต้องการให้ดูเป็น antique มากกว่าเป็นโบราณโบราณเนี่ยนะครับ
ธรรมชาติใช่ค่ะ
สามารถสร้างสรรค์อารมณ์ได้หลายรูปแบบด้วย Design จริง ๆ นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตะกี้เมื่อลายอิฐสีขาว
ค่ะมาทำที่เสาก็คือจะเห็นว่าตัวไฟกิ่งก็ติดได้เลยแขวนที่เขาได้เลยค่ะถ้าน้ำหนักเบา
แม่สวยดี แม่ดีดูแล้วคลาสสิกนะ
ค่ะ
คลาสสิกดีนะครับ
ครับ
สวยงาม แม่น่าชื่นชมมาก อะไรคือจุดกำเนิดในการคิดครับคุณยาเสนีตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าที่จะมาพัฒนาสินค้าตัวนี้
จริงๆก็คือการที่เราออกไปดูงานต่างประเทศบ่อยๆนะคะแล้วก็เห็นวัสดุตัวนี้ซึ่งปกติมันจะอยู่ในโครงสร้าง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะของห้องเย็นบ้างของในบ้านหรือที่เราเป็นแบบเหลวที่เอาไปพ่นใช่เกี่ยวกับการเก็บความเย็นแบบนี้
อืมครับ เก็บความเย็น ครับ ครับครับ
ค่ะแล้วเราก็มาดูที่ประเทศไทยของเราที่แดดร้อนมาก
โอ้ร้อนสุดๆนะ
ค่ะ แต่ทีนี้เราจะตกแต่งบ้านยังไงด้วยให้มันแบบ
แต่ส่วนใหญ่สีมันไม่ค่อยสวยไงเพราะวัสดุตกแต่งพวกนี้เจอตัวนี้นี่ขาดเลยอ่ะ
two in one ใช่ค่ะ ส่วนมากจะเรียบๆทีนี้เราก็อยากจะใส่ลวดลายให้มันแบบทีเดียวค่ะ
ครับ ครับ ก็คือเอาง่าย
ถ้าจะเอา ถ้าจะเอาไปประยุกต์เป็นกระเบื้องเนี่ยแทนกระเบื้องเลยอาจารย์
ๆโอ้
ทำได้ไหมตัวเนี้ย
ที่พื้นเหรอคะ
เป็นหลังคา
หลังคา
ที่หลังคาอ๋อหลังคากระเบื้องจริงๆต้องเป็นอีกตัวหนึ่งลวดลายแต่จริงๆสามารถทำได้เหมือนกันเพราะความ
เลยทำหลังคาเลย
โอ้คุณยิ่งพูดทางนี้เขาพัฒนาไปหมดเลยคราวนี้ทั้งหลังก็กินรวบหมดทั้งหลังเลยคราวนี้ทั้งหลังเลยไม่เครื่องอื่นไม่ต้องแล้วคือของเขานี่ทำทั้งหลังเลยคราวนี้สุดยอด
ทนทานของเขาเนี่ยได้อยู่แล้ว ขอบคุณให้ไอเดียเดี๋ยวมุ้ย นี่คือการติดตั้งเนี่ยค่ะง่ายๆเลย
นะครับ อ่ะนี่เราต้องดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับเป็นยังไงครับช่างวัด เสร็จตัดใช้อะไรตัดครับเนี่ยคัตเตอร์เหรอ
ค่ะ คัตเตอร์ก็ตัดได้ค่ะจริงๆแล้วแต่ก็คือใช้แรงมากกว่านิดนึงแต่จริงๆคือตัดได้
โอ้
อืม
หมดซอตัวเล็กๆอะค่ะก็ตัดได้ค่ะ
อืม ถือว่าง่ายมาก
คือเน้นว่าสามารถเอาไปติดตั้งเองได้ที่บ้านค่ะ
แม่ถือเป็นวัสดุที่ดีนะครับผมบอกเลยตัวนี้นี่ไม่ใช่อยู่เฉพาะในประเทศและส่งออกได้นะเนี่ย
ค่ะ
ไปแข่งกับต่างชาติได้สบายนะด้วยภูมิปัญญาของเราอย่างเงี้ยที่เอาเข้ามาและมุมคิดที่สวยงามอย่างเงี้ยนะครับไปสู้ต่างชาติได้สบายเลย
ค่ะ
นะครับไปต่อครับ โอ้
นี่คือตัวอย่าง
สวยเลยทีเดียว แม่ ทำเป็นล้อเล่นนะคุณสุวิทย์บางทีเดี๋ยวนี้บ้านสวยๆนี่มันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะบางทีบางคนบอกไปติดหินมันชอบจะร่วงมาทีละก้อนเล็กๆเล็กๆ
ครับ ใช่ใช่
ติดตัวนี้นี่ไม่ต้องพูดเลยมันมาเป็นแผ่น
ถูกต้อง
มันมาเป็นแผ่น <laughs> นะ
เป็นมาเป็นแผ่นเลยมันลวกเป็นแผ่นเรื่อยอาจารย์
โอกาสร่วงก็ไม่ ง่าย มันไม่ใช่ร่วงทั้งแผ่นความหมายคือมันยึดด้วยการเนี่ยน้ำหนักมันเบามันจะไม่ร่วง
อ๋อครับ
ใช่ค่ะน้ำหนักเบา
แม่คุณนี่ก็พาออกนอกเรื่องประจำเลยนะ แต่สวยสวยจริงๆผมเห็นแล้วชื่นชมมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งของไทยที่พัฒนาได้คุณภาพไม่แพ้ต่างชาตินะครับไปสู้ได้ดีนะครับและราคาเท่าที่ถามดูก็ถือว่าไม่แพงนะครับเหมาะที่จะเอาไปใช้ในโครงการรีสอร์ทต่างๆนะครับหรือพื้นที่ที่อยู่มีการจัดสวนจัดอะไรมากมายจัดได้ดีดูจากรูปนี้
ค่ะ อันนี้คือ อันนี้งานสถาปนิกปีที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อครับปีที่แล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
เป็นไงครับคนเข้ามาดูกันเยอะเลย
เพราะนั่นเปิดตัวครั้งแรกเลย
ใช่ไหมครับ
ค่ะได้รับการตอบรับดีมากค่ะ
ดีเลยใช่ไหมครับ ตอบรับดีมากนะ แน่นบูธเลย คนไม่รู้ดูไกลๆนึกว่าของจริงนะ
ส่วนมากจะคิดว่าเป็นงานสแตมป์คอนกรีตคิดว่าพิมพ์
ใช่
อืม
ลาย
ผมดูตอนแรกก็ว่าสแตมป์คอนกรีต
ใช่ใช่
แต่คอนกรีตมันจะหนักมาก
ใช่ค่ะคอนกรีตจะหนักแล้วก็ทำงานภาพเป็นผนังเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างสูง
ใช่ไหมครับ อืม
พิมพ์ลายที่ผนังเนี่ยค่ะ
และกันความร้อนไม่ได้
ใช่อันนี้ก็คือเร็วค่ะแล้วกันความร้อนด้วย
ต่อยอดได้ดีมากแก้ได้ทุกอย่างเลย นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งตัวนี้ผมก็เชื่อนะครับหลายคนเนี่ยถ้าแฟนรายการเราต้องการจะสั่งซื้อมีเว็บไซต์มีอะไรติดต่อไหมครับ
ค่ะตอนนี้ก็ให้โทรเข้ามานะคะที่เบอร์โทรศัพท์คือ
ครับ ที่เบอร์อะไรครับ
ค่ะ087ค่ะ
087 นะครับ
ค่ะ7136828ค่ะ
ขึ้นหน้าจอนะครับก็ดูได้ตามนี้สามารถติดต่อได้ตามนี้นะครับ
ค่ะเว็บไซต์หรือว่าตัว Facebook ก็ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็แน่นอนว่าหลายๆครั้งบางทีเนี่ยเรารู้อยู่ว่าเราอยากจะเข้าไปชมเว็บไซต์ก็สามารถดูได้อยากติดต่อก็ติดต่อได้นะครับคราวนี้ผมมีคำถามครับคุณยาสินีว่าไอ้ด้วยรูปลักษณะอย่างเงี้ยที่บอกอายุการใช้งานมัน
ค่ะ
minimum ก็เรารับประกันอยู่10 ปีแน่นอนแล้ว
ค่ะ
แต่ของมันจริงๆมันอยู่ได้ถึง50 ปีเท่าจะอายุบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับกรณีที่บางทีเวลาพอเราใช้ปุ๊บเราบอกอยากจะเปลี่ยนลาย
เปลี่ยนเนี่ยถ้าอย่างที่วิบอกว่าถ้าใช้กาวของเราถ้าภายนอกแกะค่อนข้างลำบากคือเน้นการติดตั้งที่ค่อนข้างยาวนาน
ครับ ครับ
อืม
แต่ถ้าภายในเนี่ยสามารถติดด้วยกาวประเภทอื่นได้คือที่สามารถถอดออกได้ถ้าเกิดมีความต้องการที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะเป็นประจำ
และมันทำได้เหมือนลักษณะของประเภทกระเบื้องไหมประเภทกระเบื้องบางทีพอใช้ปูนกาวแปะทับได้เลยไอ้ตัวนี้ถ้าสมมติภายนอกแกะออกยากแปะทับมันซะเลยทำได้
อืมปูทับ
เขามี texture บางตัวเขาจะ
ไหม
มันจะปูทับไหมอาจารย์พื้น
นูนต่ำไม่
อ๋อมันมีคลื่น
มันไม่เรียบ
เท่ากัน
นะด้วย
อาจารย์
ใช่ค่ะใช่
ความคลื่นมัน texture สูงต่ำมันก็จะแปะยากต้องปรับระดับใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับไม่แต่ก็บอกว่าจริงๆถ้าเกิด ใช้จริงๆผมว่าดูแล้วก็ไม่เบื่อเพราะด้วย Design ของมันอิงแอบกับธรรมชาตินะครับและด้วยความที่พอมันอิงแอบธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วมันไปได้หมด นะครับ อ่ะคุณสวิทย์มีอะไรที่จะมีข้อที่เป็นประเด็นสงสัยในการติดตั้งไหมครับ
ถ้าเกิดจะเอาไปใช้ติดในห้องน้ำอ่ะมันจะขึ้นลาเลยไหม
ไม่ค่ะตัวนี้ไม่มีเชื้อราตะไคร่น้ำไม่มีเลยค่ะ
ใครจะไปติดในห้องน้ำ
อะไรอาจารย์ เอ้าอาจารย์บางคนต้องการบรรยากาศแบบธรรมชาติไปทำผนังในห้องน้ำ
อ๋อเหมือนห้องน้ำตามที่สาธารณะใช่ไหม
แบบ
ได้อารมณ์แบบ อิงกับธรรมชาติมันโอ้โหคุณคิดไปไกลนะเนี่ยผมยังคิดไม่ถึงผมนึกแต่กระเบื้องเฮ้ยคุณจะไปเข้าไปติดในห้องน้ำ
ใช่ อ้าว เอ้าทำเป็นแบบห้องน้ำแบบธรรมชาติแบบต่างจังหวัดอะอาจารย์แบบอยู่ต่างจังหวัดอะแต่ข้างในหรูหราอะไรแบบนั้น
อ๋อแบบธรรมชาติ ใช่ครับ แต่อันนี้ก็ไม่ขึ้นลานะใช่ไหมครับก็ถือว่าดีมากเพราะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆขนาดยาแนวเนี่ยบางทีมันจะต้องมีส่วนผสมไมโครแบนเลยก็คือที่ไม่ขึ้นลาแต่ตัว
นะครับ
ใช่ค่ะ
นี้คือไม่ขึ้นลา เพราะว่าหรือขึ้นแล้วเราดูไม่ออก
ไม่ขึ้นเพราะเขาเป็นวัสดุสั่งเขาสังเคราะห์อยู่แล้ว
เพราะมันเขียวๆเลย มันไม่เกาะ
อืม
ใช่
มากันได้อย่างดีนะครับก็บอกว่าใช้ได้ดี
ครับ
ปกติพวกนี้หลักการเวลาเราใช้เนี่ยสมมุติถ้าผิวผนังมันไม่เรียบไม่ใช่หมายถึงว่า
ค่ะ
เป็น texture อย่างนี้นะเป็นปูนแต่มันไม่เรียบ
เราต้องให้เขาเรียบก่อนตัวผนังเดิมค่ะ
แสดงว่าต้องปรับผืนผนังให้ดีก่อนแล้วถึงจะค่อยแปะตรงนี้ได้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ถึงจะดีที่สุดอะค่ะ
ครับ แม่เยี่ยมนะ จริงๆตัวนี้ก็ต้องบอกว่าหลายหลายครั้งนะบางทีบางคนหาวัสดุในการตกแต่งยากเนี่ยเราเจอตัวอย่างเงี้ยดีไซเนอร์เอาไปพัฒนาได้เยอะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ข้อสำคัญด้วยหลักการของตัวมันเองเนี่ย ข้อสำคัญคือบางคน เรียก two in one นะ ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เอาง่ายๆกันความร้อนได้ดีแล้วนะครับยังไม่พอ มีความสวยงามอยู่ในตัวมันด้วย มีทำออกมาเป็นลายไม้ไหม ผมอยากเห็นเป็นลายไม้
มีไม้เป็นแผ่น
เห็นไหม
เป็นลายไม้เป็นแผ่นเลยเหรอครับ
เหมือนเมื่อกี้อาจารย์ภาพไปแล้วเหมือนไม้กระดานนะเห็นอยู่
มีไหมผมเห็นมีแบบเหมือนกับคล้ายๆเป็นลายหินลายอะไรแต่ไม้ผมยังไม่เห็นเลยนะ
มีไม้อยู่เมื่อกี้มีไม้
มีค่ะมีไม้อยู่
มีอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับมีไม้อยู่
โอ้โหอย่างนั้นเอาไปทำแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ก็ทำได้เลยสิ
ได้ค่ะจริงๆก็คือยึดบนเหล็กกล่องก็ได้หรือว่าพวกซีไลน์คือยิงเลยได้เลย
โอ้สุดยอดนะครับแหมมีสายเข้ามาโดยอัตโนมัติสอบถามเรานะครับเดี๋ยวไปช่วงท้ายครับถ้าสายโทรเข้ามาสดๆเราให้ไปช่วงท้ายนะครับตอนนี้เลยไม่เปิดสายรับนะครับไม่เป็นไรเอาละครับแหมตอนนี้มีอยากให้ฝากคุณยาสินีฝากสั้นๆสัก2 นาทีนะครับว่าถ้าแฟนรายการเราสมมุติอยากจะใช้ตัวนี้ทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเป็นฉนวนกันความร้อน MM Wall ตัวใหม่
ครับ ครับตัวใหม่
นวัตกรรมใหม่ของคนไทยเลย
ครับ
ค่ะก็ นะคะอยากให้มาใช้ตัวนี้กันเพราะว่ากันความร้อนด้วยสวยด้วยไปในคราวเดียวกันเลยแล้วก็ติดตั้งง่ายนะคะแล้วก็สำหรับทางรายการนะคะถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่
ครับ
สั่งซื้อแล้วก็ ผ่านมาบอกว่าจากแฟนรายการเลย
แฟนรายการเรามีได้อะไรบ้าง
ส่วนลดมือให้เลย 15%
อืม
ค่ะพิเศษนะคะถ้าบอกว่ามาจากทางรายการ
มีส่วนลด 15% เพราะเราบวกไป 20 แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ก็คือเอาง่ายๆราคาจริงๆของมันอยู่เนี่ยสมมุติว่า100
นะคะ
บาท เราเอามาลดให้จากนั้นนะครับ
เพราะปกติเขาต้องมีวอลลุ่มถึงจะได้ราคานี้อย่างเงี้ยมวยก็จะให้เลยใช่
เป็นโครงการแต่ถ้าเป็นแฟนรายการเราลด 15% ทันที
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเราไปออกงานสถาปนิกอีสานนะคะค่ะวันที่
นะครับ ครับ
15-27 นะคะที่ขอนแก่นก็ของเราบูธ C105 นะคะค่ะ
เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับไปหาคุณยาสินีได้นะครับแล้วก็บอกส่วนลดเนี่ยสามารถจัดได้เต็มๆนะครับและลูกค้าหรือโรงแรมหรือรีสอร์ทย่านนั้นอีสานเนี่ย
ครับ
ไปชมงานนี้ได้
ค่ะ
มาน่าชื่นชมมาก
ครับ
นะครับสำหรับแฟนรายการเรารายนี้นี่มาของดีจริงๆนะผมเห็นดูมาเจอหลายๆตัวเนี่ยเจอตัว